สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่าไม่รู้ชื่ออะไรด้วย ก็คือเป็นเกมผมว่าจะมารีวิวเกมนี้ครับผมโอเคครับผมถ้าไม่เสียเวลาก็ไปเลยครับผมโอเค วันนี้มีฮีโร่ตัวใหม่ครับผม ก็ฮีโร่ตัวใหม่ แต่ว่าอีกไม่นานก็จะเปลี่ยนแล้วครับผม ใน วินี้เห็นไหม ก็เปลี่ยนนะครับผม โอเค ผมจะสุ่มได้ก็ไม่รู้ครับผม แต่ว่า ผมจะ สุ่มให้ที่ตัวที่ดีที่สุดก็ได้ผมซาโรว่านาโตะก็ไม่รู้ โอเค โอเคครับผมสุ่มได้ ตัวเดียวคือนาโตะก็ดีครับผม โอเค ถ้าไม่เสียเวลาก็ผมไม่เล่นด่านครับผม คนที่เล่นมือใหม่นี้จะเล่นแบบว่าด่านแรกก่อนครับผมด่านเลเวล1โอเคครับผม กดปุ๊บนี่ก็เลเวล2เลเวล3กดไม่ได้เราต้องเล่นเลเวล1เท่านั้นครับผม โอเค1ก็พอ โอเคครับผมวันนี้เข้าเกมแล้วครับผม ผมจะตั้งนาโตะไปก่อนครับผม ถ้าตั้งนาโตะนี้มันจะได้แบบว่านาโตะเลเวล2นาโตะร่าง2ก่อน แล้วก็ไปนาโตะร่าง1โอเคครับผม นาโตะร่าง1กับนาโตะร่าง2ตั้งร่าง2ไปก่อนเลย โจมตีเร็วความเร็วคือ2วิ ส่วนนาโตะเวอร์ชัน1นี้ต้องแบบว่ามันจะสามารถคือโคลนแบบ นั่นก็คือแลกล่างแบบเยอะที่สุดแบบนี้ โอเค เอานาโตะเลย เวอร์ชัน1ก่อน เวอร์ชัน2กับเวอร์ชัน1อย่างนี้ครับผม โอเค ถ้าไม่เสียเวลาผมจะเร่งเวลาครับผม จะไม่เสียเวลา โอเคครับผม ตั้งเวอร์ชันนาโตะ ภาคแรก2ตัวเลย ได้แบบว่าชนแบบรัวๆเลือดประมาณโจมตีของเวอร์ชัน1นี่มันจะโจมตีแบบว่า192 193ด้วย เพราะผมเป็นคนภาพครับผม ผมถ่ายเกมเสร็จก็ผมเป็นคนภาพอย่างนี้ครับผม ต้องขออภัยด้วยครับผมที่แบบว่า ทำแค่เกมเสร็จก็มาพากต่อแบบนี้ครับผม โอเค ผมตั้งเซตนี้ครับผมนาโตะเวอร์ชัน2แบบ4ตัวก็ เวอร์ชัน1นี้ตั้งให้เยอะๆครับผม ได้แบบว่า ได้เปรียบของกับด่านนี้ครับผม โอเค งั้นก็ผมจะเร่งเวลาครับผม จะไม่เสียเวลาการตัดต่อการที่บอกว่าการดูครับผม โอเคครับผม โอเคครับผม คือแบบว่า ให้ทุกคนบางตัวให้แบบว่าอัพเลเวลด้วยครับผม โอเคซึอัพให้เยอะๆครับผม ในนาโตเวอร์ชัน1นี้อัพเยอะๆครับผม มันจะยิ่งเลือดเยอะแล้วก็ยิ่งโจมตีแรงขึ้นครับผม โอเคครับผม หรือว่าคุณอัพแบบว่านาโตเวอร์ชัน2ได้ครับผมแบบว่าตีให้เร็วสุดก็ได้อย่างนี้ โอเคครับผม ถ้าไม่เสียเวลาผมจะตัดไปถึงเลเวล13ครับผมโอเค โอเคครับผม ผมตั้งนาโตะ4ตัวเวอร์ชัน1นะ4ตัวเวอร์ชัน2คือก็เป็น4ตัวเหมือนกันครับผม ถ้าคุณแบบว่าเล่นกับแบบว่า สายหน่อยๆก็ได้แล้วครับผม แต่ว่าเล่นเพื่อสนุกแล้วกันครับผม ส่วน ซุงงอคงก็แบบว่าไม่ค่อยแบบว่าผมไม่เคยใช้ครับผม เพราะมันอยู่ที่สูงก็มันก็ช้าช้ามากครับผม โอเคครับผม ครั้งก็ไปถึงแล้วด่าน15แล้วกันครับผม แล้วก็ผมก็บอกว่านาโตะนี้ชนแบบทีนึงนี่หายเลยครับผม แบบรัวๆเลยครับผม เนี่ยแบบรัวๆเลยครับผม โอเคครับผมครั้งก็ถัดไปไปถึงเลเวล15กันครับผม นาโตะชนแหลกเลยอะ <laughs> นาโตะเวอร์ชัน1มันชนแหลกมากครับผม โอเคครับผมนี่ถึงด่านบอสสุดท้ายครับผมเนี่ยด่าน15ครับผมเดี๋ยวบอสตัวนั้นเลือดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับผม เรื่องเยอะพอสมควรครับผมโอเค เห็นไหมอัพนาโตะแบบ จิ้งจอกเก้าหางครับผม มาเร็วนาโตเวอร์ชัน1ตั้งประมาณ5ตัวแล้วแหละ นาโตเวอร์ชัน1ตั้งยิ่งเยอะยิ่งทำ damage เยอะ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งดีครับผม เล่นกับเพื่อนก็ดีนะครับผม แต่ผมเล่นกับคนเดียว โอเคอย่าถึงดำมาแล้วครับผมอยากจะมาแล้ว อีกไม่นานมันมาแล้วครับผม โอเคครับมาแล้วครับผมเนี่ย ดูสิว่าจะสู้นาโตะได้หรือเปล่า อ๋อเลือดเยอะพอสมควรนะ ตุ้มไปทีนึง แล้วก็ปุ้ม วิ่งชนะแล้วครับผม ที่ตัวอะไรมาโอ้โห ก่อนจะไปก็ไปสุ่มก่อนครับผมโอ้ย ลืมผิด โอเคมาแล้ว นี่ดูสิจะได้อะไร ผมจะคิดว่าได้สโลหรือเปล่า ได้โอ้โหผู้หญิง ขออยากได้มูมาจังเลยอ่ะเดี๋ยว ได้ปั๊มตัง อ่ะได้ทำซ้ำอีก ช่างเถอะโอเค รับภารกิจก่อนโอเค โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอไปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอไปครับผม Goodbye.